ทำงานเสริมอะไร
ทุกวันนี้มีการลงทุนไหม
ไม่ได้ลงทุนแต่ว่าทำงานเสริมอะไร
อ๋อไม่มีค่ะ
ค่าขนมที่เราใช้ต่อเดือนเดือนละกี่บาทครับ
20,000กว่า
หลักล้านก่อน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อโบนัสค่ะ อายุ 19
ชื่อแพรอายุ18ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
เออกำลังขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งที่อักษรจุฬาค่ะ
ค่าขนมที่เราใช้ต่อเดือนเดือนละกี่บาทครับ
น่าจะประมาณ 8,000หรือเปล่า
8,000
น่าจะประมาณหมื่นบวกบวกนิด
ทุกวันนี้เรามีเงินเก็บไหมครับ
มีค่ะมี
กี่บาทครับ
20,000กว่า
โอ้ เก่งมาก
ๆมีค่ะ ประมาณ
เอาเลย
หลักล้านก่อน หลักล้านก่อน แบบว่าเป็นเงินที่แบบว่าพ่อแม่ให้
ทุกวันนี้มีการลงทุนไหม
ไม่ได้ลงทุนแต่ว่าทำงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทำอะไรครับ
เป็นพวกถ่ายแบบเล่น TikTok อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะขายของหน่อย
ติดตามได้นะคะ ช่อง BONUSAD ค่ะ
อืม
อ๋อไม่มี
ทุกวันนี้มีการลงทุนไหม
ไม่ได้ลงทุนแต่ว่าทำงานเสริมอะไร
อ๋อไม่มีค่ะ
ค่าขนมที่เราใช้ต่อเดือนเดือนละกี่บาทครับ
20,000กว่า
หลักล้านก่อน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อโบนัสค่ะ